นุ๊ก ธนดล นักร้องหนุ่มหล่อมากความสามารถ ขวัญใจแฟนคลับคู่จิ้น ป๊ายปาย โอริโอ ล่าสุดเข้ารับรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ 9 สาขานักแสดงภาพยนตร์ยอดนิยมแห่งปี จากภาพยนตร์ปราณี ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็แห่มาให้กำลังใจล้นงาน ทำเอานุ๊ก ธนดลซึ้ง พร้อมประกาศลั่นกลางงาน แฟนคลับคือหัวใจของนุ๊ก
ก็อันนี้คือกำลังหลักสำคัญของหัวใจนุกเลย ก็ขอบคุณจากใจจริง FC แฟนคลับทุกท่านที่รักในความเป็นนุ๊ก ธนดล ไม่ว่าจะวันไหน ไม่ว่าจะเทศกาลไหน หรือวันสำคัญอะไรหรือแม้แต่วันธรรมดา เขาก็มอบความรักให้เรา ไม่ขาดสาย เขามอบให้เราในทุกๆวัน ทุกๆเวลาทุกๆลมหายใจ ขอบคุณมากๆครับ
นอกจากนี้คุณนุ๊ก ธนดลยังแอบสปอยภาพยนตร์ที่จะฉายในเดือนเมษายนนี้อีกด้วย
แล้วก็ภาพยนตร์ที่จะปล่อย ในเดือนเมษายนนี้ 25 เมษายนทุกโรงภาพยนตร์แน่นอน ปะชะดะ ได้ร่วมเล่นกับคุณเบิ้มปทุมราช พี่ก้องห้วยไร่ แล้วก็มีไปไปเข้ามาแจมด้วย เป็น character กวนๆกวนๆแล้วกวนๆจะมีความเท่เข้ามา นี่อันนี้คือ character แบบหลักๆเลย
และยังมีเซอร์ไพรส์จากป๊ายปาย โอริโอที่ได้หอบช่อดอกไม้ช่อโตมาเซอร์ไพรส์ งานนี้ทำเอาเจ้าตัวยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจากพวกเรา V9 News ข่าวจริงชัดเจน